สวัสดีครับ วันนี้ก็ก่อนอื่น ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ช่องนี้เป็น ช่อง YouTube ช่องใหม่ ของผมเอง นะครับ ทำคลิปออกมาได้ก็ประมาณ ไม่เกินสามคลิป ประมาณนั้นนะครับเนาะ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปที่ผม ออกออกออกไปเนี่ยถ้ามี มีประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือว่าดูแล้วมันมี มีข้อดีมากกว่าข้อเสียก็ กด กดติดตามกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นได้นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวผมยินดีรับฟังทุกคลิปนะครับ ที่จะมาคุยกันนี้เป็น คลิปเป็นทางการคลิปแรก นะครับ ผม เห็นในช่อง YouTube ได้หลายช่อง อืม มี พฤติกรรมของ คนของประเทศเพื่อนบ้าน จะมา จะมาแบบ คอมเมนต์ว่า คนไทย ว่าประเทศไทย แล้วก็หลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับ ประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศของ ผมแล้วก็ของพี่น้องทุกท่าน นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเพราะว่ามัน สังคมโซเชียลเนี่ยมันมันสามารถที่จะ เห็นแย้งกันได้เขาอาจจะไม่เห็นกับเราไม่อาจจะไม่เห็นตรงกับเราก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ ที่นำมาพูดเนี่ย คือบางที เขาพูดแบบไม่นึกถึง ไม่นึกถึงตอนที่ตัวเอง ลำบาก ไม่นึกถึงตอนที่ตัวเองมีพิษมีภัยมีได้รับความเดือดร้อน มัน เขาไม่นึกถึงส่วนนั้น ตามสัญชาตญาณตามตามจิตสำนึกของคนน่ะ ตามหลักแล้วก็ต้องมีจิตสำนึกเนาะ โดยเฉพาะคนไทยนี่ถือมากเลยเรื่องจิตสำนึกคนรู้การรู้บุญคุณคน คือ ถ้าไม่ทดแทนคุณก็อย่าเนรคุณ อืม ก็อย่ามาด่ามาว่าให้ให้เสียหาย หลายครั้งที่ผมเห็นเนาะผมก็ทนทนเอาแต่ว่าผมก็อย่างว่าแหละผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ตอนหลังมันบ่อย บางทีก็เกิดจากคนใน คนใน ที่มาหากินในประเทศเรานี่แหละ หากินในเมืองไทยเนี่ยปิดห้องได้ก็ ว่าเจ้าของประเทศว่าเจ้าของบ้าน จนเป็นเรื่องเป็นราวจนตำรวจมาจับเอาแล้วก็ ส่งกลับ ก็มีหลายคนบางคนก็แอบมาทำมาหากิน บางคนก็มาเป็น ศิลปินในเมืองไทย ศิลปินในเมืองไทยแล้วก็มา เอ่อมีเรื่องทะเลาะกับคนในประเทศ พอกลับไปประเทศก็ ไป ด่า แบบประเทศที่ตัวเองเคยมาหากินอยู่ ยังไม่พอยังแอบเข้ามา หากิน ทำมาหากิน ทำเป็นวงดนตรีเถื่อนแล้วก็ ถูกตำรวจจับ ก็มีนะครับเมื่อไม่นานนี่แหละ พอมีคนแสดงความ แสดงความเห็นใจอะไรก็ นอกจากจะไม่ขอบคุณแล้วเนี่ย ยังมีพวก เอฟ ซี หรือว่าเป็นใครก็ไม่รู้ เข้ามาบอกว่า ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเสือกประมาณนั้นขออนุญาตที่ใช้คำ ไม่สุภาพ ไม่ต้องมาช่วยเลยไม่ต้องอะไรเลยบอก พวกข้านี่ดังอยู่แล้วไม่ต้องนั่นหรอก นี่คือ พฤติกรรมที่เขาได้ทำกับคนไทย และคนไทยเนี่ย มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นคนใจดี ใจดีเห็นใจผู้อื่นเห็นใจผู้ที่ด้อยกว่าตัวเองแล้วก็อยากช่วยแล้วก็ช่วยด้วยความจริงจังนะ ช่วยด้วยความจริงจังจริงใจบางคนช่วยจนหมดเนื้อหมดตัว จนตัวเองไม่มีจะกินก็มีนี่คือนิสัยของคนไทย ก็เป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสีย นะ อันนี้ที่ผมเห็นมานะครับนะ ก็เลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ มา ไม่ใช่เรื่องดราม่ามาคุยกันว่าเอ๊ะคนไทย ต้องรู้จัก เจ็บรู้จักจำมั่งอืม ถึงไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักจำก็ คิดขึ้นมาหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ทุกวันนี้ คนไทยเนี่ยยังไปช่วยเหลือ คนประเทศเนี่ย คนประเทศที่ว่ามีมีปัญหาเนี่ยจริงๆแล้ว ประเทศรอบบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีปัญหากับเราทั้งนั้น เวลาจะเกิดเหตุเกิด ไอ้ ความเสื่อมความนิยมในประเทศตัวเองเนี่ย ก็จะสร้างกระแสขึ้นมา กระแสก็คือใครก็หาหาเรื่องกับคนที่คนลาวไม่ชอบ เมื่อประเทศหรือประเทศตัวเองไม่ชอบ มา มาด่ามาอะไรเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ประเทศที่เขาอยู่ในสภาพนั้นเขาต้องหาอะไรที่มาดึงความสนใจของประชาชน ในประเทศเขา เนาะ ก็ที่ที่ว่านี่ก็คือคนไทยเนี่ยยังไปช่วยเหลืออยู่ ผมไปดูในคลิปของ เอ่อสายบุญไม่ว่าจะสายบุญสาย หาคู่หาอะไรของคนลาวเนี่ย เขาจะมีเนี่ยแหละมีหนุ่มไทยไปช่วยเหลือแล้วก็โดนหลอกโดนต้ม อ่าแล้วก็สายบุญก็จะมี ไปช่วยเหลือคนยากคนจนก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ย เป็นสิ่งที่ดี อ่าก็สนับสนุนแต่ว่าบางคนก็ สนับสนุนจนจนเกินไปจนตัวเอง ไม่ ไม่มีจะกินก็มี แทนที่จะเอาเงินส่วนนั้นมาช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือลูกหลานในบ้านเราก็เอาไปช่วยคน ต่างประเทศหมด อืม ซึ่งถ้ามีเงินเยอะก็น่าจะมาแบ่งให้ คนในประเทศมั่งเนาะผมว่าเนาะ ทำอย่างนี้ทำดีกับเขาแทนที่เขาจะ ว่าดีเขาไม่ว่าดีแล้ววันดีคืนนี้เขาก็ออกคลิปออกมา ออกคลิปออกมาเวลาคนไทยไปเที่ยวก็ ไม่ว่าจะเป็นกองหลอนเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ เห็นคนไทยคนต่างชาติเนี่ยเอามาแล้ว วิ่งเข้าใส่แล้วยังก็มีแม่เหล็กนะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้องโดนปรับโดนอะไรไปจนทุกวันเนี้ยจนไม่มี จนไม่มีนักท่องเที่ยว ไปเที่ยวละมีเหมือนกันแต่น้อย โดยเฉพาะคนไทยนี่ คนไทยตอนนี้ก็ คนที่เขาหูตาสว่างเขาเริ่มรู้เขาก็ไม่ไป เขาก็ตั้งเป็นข้อรังเกียจเลยบอกไม่ไปแล้วประเทศเนี้ย ไปไปโดนไถเงิน อืมบางคนเนี่ยไปสร้างบ้าน ไปมีลูกมีเมียอยู่แถวนั้นน่ะ พอสร้างเสร็จอยู่บ้านตัวเองไม่ได้นะครับ อ่ามีมีหลายคนอยู่บ้านตัวเองไม่ได้นอนบ้านตัวเองไม่ได้ ต้องไปเช่าโรงแรมนอนเพราะว่าไม่ได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเขา ซึ่งมันก็มันก็ถูกแล้วแหละเพราะว่ากฎหมายเขาเป็นอย่างนั้น อ่าก็ นี่นะครับมันมัน ผมดูแล้วบางทีก็ ไม่สบายใจอึดอัด โดยเฉพาะคนที่แบบเคยมาอาศัยเมืองไทยอยู่เนี่ย ผมนี่รับไม่ได้เลยบางคนนี่มาอาศัยอยู่กินนอน ทำมาหากิน จนมีเงินมีทอง กลับไปบ้านพอวันดีคืนดีก็ มา เอ่อมา มาด่า มาพูดโน่นพูดนี่นะ มาด้อยค่าประเทศที่ตัวเองเคยมาอาศัยอยู่กิน โดยไม่นึกถึง บุญคุณ ไม่ต้องนึกถึงบุญคุณก็ได้ไม่นึกถึงบุญคุณแต่ก็อย่าเนรคุณนะครับ นี่คือ ผมต้องการมาคุยกับพี่น้องเรา และที่หนักที่สุดเลยนะบางคนเนี่ยเป็นอย่างเป็นศิลปินเนี่ย มีแฟนคลับอ่ะก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนฝั่งโน้น คนไทยกับคนฝั่งโน้นก็ด่ากัน คอมเมนต์ด่ากัน นะว่ากันไปว่ากันมานะครับ ไอ้คนที่หลงฝั่งโน้นก็ เข้าข้างฝั่งโน้น ไอ้คนที่เกลียดฝั่งโน้นก็ว่าฝั่งโน้นเหมือนกันก็พอๆกันแต่ว่า ทีเนี้ย ต้องเข้าใจว่าคนที่เขาเคยมาหากินกับฝั่งเราเนี่ย เขามาทำอะไรกับเราไว้บ้าง นะครับ ทำให้เรา แม้กระทั่ง ทะเลาะกันเนี่ย อยากให้คนไทยเรานะครับ คิดสักหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะฝ่ายเชียร์หรือฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าอย่าไปให้ความสำคัญเลย นะสำหรับพวกเนี้ย สำหรับผมถือว่ายังยังไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องไปทะเลาะกับคน เอาเรื่องคนของคนพวกนี้มาทะเลาะกัน นะเราก็เป็นคนไทยเราก็สามัคคีกัน รักกัน อย่าได้ไปหลงกลบางทีพูดยุแย่พูดนิดหน่อยให้ยุแย่ให้ทะเลาะกันก็มี อ่า ผมดูแล้วนะผมดูหลายๆคลิปเลยก็เป็นห่วง ก็เป็นห่วงเรื่องคนไทยบางทีคอมเมนต์ไปกระทบกระแทกกันด่ากัน ว่ากัน นะครับ มันก็ เหมือนกับเอาความเดือดร้อนของคนอื่นน่ะ ของคนที่ไม่ใช่เชื้อสายหรือว่าคนในประเทศตัวเองน่ะ มา มาเป็นปัญหาให้เราต้องทะเลาะกันให้เราต้องขัดแย้ง ขัดใจกันไม่ถูกกัน อันนี้ ขออนุญาตต้อง ต้องขอขอเลยตรงนี้นะครับเนาะขอให้คิดสักนิดนึง อืม แล้วก็คนที่ไปช่วยเหลือเขาเนี่ยก็ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดๆก็แล้วแต่คนที่ไปเชียร์ฝั่งโน้นน่ะ ก็ให้ดูว่าเขาทำอะไรกับคนไทยไว้บ้าง อ่าท่านอาจจะรักจะชอบก็ไม่มีปัญหาหรอกผมก็ชอบนะ ศิลปินลาวอะไรหลายๆคนผมชอบมากผมดูไม่งั้นผมไม่รู้หรอกเรื่องการ บริจาค การบริจาคการช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยผมเกือบดูดูเกือบทุกคลิป คนไทยช่วยเหลือทั้งนั้นแม้กระทั่งข้ามมาคนป่วยเนี่ย บางทีมีคนป่วยข้ามมาฝั่งไทยเนี่ย เงินก็เงินคนไทย นะ มาพักมากิน ก็บางทีก็มาพักอยู่บ้านคนไทยแล้วคนไทยก็พาไปเลี้ยงดูแลอย่างดีมีเงินซื้อเสื้อผ้า ให้หมดเลย นี่คือความใจดีของคนไทยนะครับ แต่ใช้ได้กับ คนบางคนบางกลุ่มเท่านั้นอ่ะบางคนที่ จิตสำนึกไม่มีมันก็จะด่าเราคนเดิม ฉะนั้นก็ให้เอามาคิดว่าสมควรที่เราจะช่วยเหลือได้ขนาดไหน ผมก็แนะนำได้เท่านี้เนาะ แนะนำได้เท่านี้ไม่ได้ไม่ได้ละละละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของท่านหรอกเงินก็เงินของท่าน นะครับเนาะ ก็ อยากจะให้คนไทยรักกัน สามัคคีกันอย่าได้ตก หลงกล ของคนพวกนี้นะ แล้วก็การช่วยเหลือก็ให้ช่วยเหลือ เท่าที่เราจะทำได้ แต่ท่านจะช่วยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะเรื่องของท่านเนาะ ไม่ว่ากัน ก็วันนี้ก็จะคลิปแรกนี่ก็จะคุยกับพี่น้องเท่านี้ก่อน นะครับอาจจะดูเครียดไปนิดนึง แต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกวันนี้ ผมอยู่ยืนผมมาที่ไร่ บางท่านบอกเอ้ย แต่งตัวอย่างนี้ไม่ไม่ดีผมก็แต่งตัวประมาณนี้นะครับไม่ดีหรอกเพราะว่าเสื้อผ้าก็เก่า โดนสีโดนอะไรมาทาสีบ้านแล้วก็ มาดูข้างหลังนี่เนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ยเป็นไร่ เป็นไร่ของทางบ้านนี่เองนะครับก็เลยมาดู บรรยากาศดีครับข้างหลังนะครับ ฟ้าสวยสว่าง แต่ร้อนมาก อืม ร้อนจริงๆ ผมยังหน้าดำๆเนี่ยมันเขาบอก บางท่านบอกว่าเฮ้ยมันหลบไปไม่สู้หน้านี่มีอะไรหรือเปล่าไม่มีไม่มีครับ ผมไปยืนตากแดดไม่ได้ยืนตากแดดนี่เป็นลมเลย แดดเปรี้ยงเลยครับห่างไปแค่แขนเดียวนี่แขนเดียวนี่เนี่ยเนี่ยเจอแดดแล้วนะอันนี้ผมอยู่ใต้ต้นมะขามหวานอ่ามะขามหวานก็ปีนี้ก็โอเคอยู่พอได้นะครับเนาะเดี๋ยววันหลังถ้ามันดีมันเจริญรุ่งเรืองที่จะเปิดโอเพนให้คนมาดู <laughs> คิดคิดเอาคิดเอาเนาะไม่ต้องไปไปซีเรียสก็อย่าคุยกับพี่น้องเท่านี้ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแสดงความคิดเห็นได้นะครับต้องขออภัยวันนี้ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งแต่งกายไม่ไม่เรียบร้อย แต่คิดว่าคงคงเข้าใจกันอ่าแล้วก็มันหน้ามืดไปนะเพราะอยู่ในร่มมันบังสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะนำเรื่องที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะเรื่องความสามัคคีของคนในชาติอยากจะเน้นเป็นพิเศษเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ทั้งโลกทั้งในประเทศก็เป็นแบบนี้อาจจะมีการขัดแย้งกันแต่คนไทยจะต้องรักกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เราคือคนไทยเราต้องอยู่ด้วยกันรักกันให้มากๆครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็น พบกันเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆครับ สวัสดีครับ